เราต้องทำน้ำหมู ทำอาหารทุกครั้งนะครับ วันนี้กวินจะปั่น น้ำผลไม้ให้กับกวินนะครับ ให้กวินอย่างเดียว ชอบทานเหมือนทานผลไม้น้ำผลไม้มากครับ ก็มี ผลไม้ มี ผลไม้ มีส้มปีนุช มีปีนุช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  มี ทำไมท่อมีทำไมท่อ มีทำไมท่อ มามีสิคะ
หอมแก้มทีนึง